부탁드릴게요. 마지막으로.
ผมมีอะไรจะบอกครับ 노래를 준비했어요.
เตรียมเพลงมาให้ทุกคนนะคะ
จะทำทุกๆอย่าง จะทำทุกๆทางให้เธอได้รู้สึกอบอุ่นหัวใจไปกับฉัน แต่เราเพิ่งรู้จัก แค่มองด้วยสายตา มันทำให้ฉันนั้นรู้ดีว่า จะเป็นเช่นไร 이 가사가 팬 여러분들께 너무 해드리고 싶은 말이라서 제가 연습을 좀 해봤어요.
เนื้อเพลงอะค่ะ มันคือเนื้อเพลง มันคือ message ที่อยากบอกทุกๆคน ผมก็เลยเตรียมเพลงนี้มาร้องให้เลยครับ
ตายแล้วกลับไป ถึงบ้านวันนี้คงฟังกันร้อยรอบละ เอาเลยครับก็วันนี้พิเศษจริงๆเนาะร้องเพลงให้ฟังกันด้วยทีเดียวมาเดี๋ยวเรามาร่วมสนุกกับการเล่นเกมกันดีกว่าครับวันนี้เรามีเกมเยี่ยมเลยผู้โชคดีนะครับเดี๋ยวเชิญคุณ
นี่
Kyuhyun ครับยืนขึ้นเลยครับเข้าสู่เกมแรกครับผู้โชคดีของเราทั้งหมดครับเชิญออกมาเลยครับในกิจกรรมแรก16ท่านนะฮะ มาเลยนะครับเดี๋ยวคุณ Kyuhyun ครับเชิญด้านหน้าก่อนนะครับให้ทีมงานได้ จัดเซตบูธนิดหนึ่งนะฮะ เกมแรกของเราครับจะมีผู้โชคดีทั้งหมดนะครับ16คนขึ้นมาร่วมสนุก ของรางวัลเนี่ยบอกได้เลยว่าพิเศษพร้อมกับได้ถ่ายรูปด้วยนะครับแบบทั้งทีมนะฮะเดี๋ยวทีมงานได้เซตก่อน เกมแรกของเรานะฮะเกมนี้เรียกได้ว่าตาดีได้ตาร้ายเสีย นะ อยากฟังเพลงอีกไหม ขอสิ เอางี้ ร้องให้ Kyuhyun ฟังก่อนไหมล่ะ จะทำ โอ้ตายแล้ว เฮ้ย สามัคคีหน่อยดิ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอาย Kyuhyun หยุด หยุด เราอย่าทำแบบนี้ ให้ Kyuhyun เขาหัวเราะ ขออีกรอบหนึ่ง แบบเป๊ะๆจะทำ
오.
เอาอย่าหูครับเดี๋ยวลง
아니, 아까 처음 들었을 때는
นะฮะ
아, 왜 팬들 왜 그러지? 라는 생각을 했었는데
ตอนแรกพอร้องปุ๊บเขาคิดในใจเอ๊ะทำไมเอลร้องเพลงอย่างนี้
근데 지금은 저만큼 부르시는 것 같아요.
แต่ว่าตอนนี้โอเคชมได้เลยว่าร้องเพลงเก่ง
อ๋อ ยังไม่อยากให้ร้องเพลงของซูเปอร์จูเนียร์นะครับ เดี๋ยว Kyuhyun จะตกใจ จะมีท่อนที่ดังมาก คือร้องท่อนนี้คือ peak เลยครับเสียงนี่ ad-lib เลยครับผม แต่จะมีบางท่อนที่ ลงโทนต่ำครับผม นะ <laughs> โอเคตอนนี้ครับกิจกรรมแรกของเราครับต้อนรับผู้โชคดีครับเชิญคุณ Kyuhyun ครับที่ประจำจุดเลยนะกับสาหร่ายทะเลอบกรอบมาชิตะนะครับสไตล์เกาหลีนะฮะผู้โชคดีของเราครับ16ท่านทั้งหมดนี้ฟังพี่คิวให้ดีเราแบ่งออกเป็นทีมละ2คนครับเพราะฉะนั้นจะมีจำนวน8ทีมด้วยกันนะครับ8ทีมนี้กติกาง่ายๆครับเดี๋ยวเราจะให้น้องๆ
중앙으 로 모실게 요.